ค่ะ อันนี้เป็นรถโปรตอนนะคะ Persona นะคะ 1.6 นะคะ ค่ะกำลังติดตั้ง P-SAVE นะคะ รถเก๋งค่ะ ใส่ 2 ตัวหน้าเครื่องนะคะ ตัว600 บาทนะคะ 2 ตัว 1,200 บาทค่ะ แค่ถอดท่อยางออกมานะคะแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็บีบอุปกรณ์สวมใส่นะคะ อยากให้รถของเรานะคะ หายอืดหายตื้อใส่ได้เลยนะคะ โปรตอนที่เหมือนอินโนวานะคนจะใช้เยอะนะคะ เพราะว่ารถมันเครื่องใหญ่แล้วกินน้ำมันเนาะ นะคะ อันนี้เป็น Persona นะคะ อยากให้รถของเราหายอืดหายตื้อนะคะ ตีนต้นมาไปไหลลื่นใส่ได้เลย นะคะ แล้วจะช่วยให้เรากดแตะคันเร่งใช้รอบลดลงมันจะประหยัดน้ำมันนะคะ Persona ค่ะ 1.6 นะคะ เราก็ถอดท่อยางเส้นเนี้ย ท่อยางเนี่ยมันจะต่อจากกรองนะคะ ถอดท่อยางออกนะคะ ตรงนี้เราใส่เข้าไปแล้วนะคะ บีบอุปกรณ์สวมเข้าค่ะ ตรงนี้รหัสตัว NN นะคะ บีบอุปกรณ์แล้วสวมเข้าด้านปลายแหลมสวมเข้าอะค่ะ นะคะ แล้วก็ สวมกลับ นะคะ สวมกลับกับกรองแล้วก็รัดแคมป์นะคะ แล้วก็อีกตัวนึงก็คือตรงลิ้นเร่ง ปากท่อยางที่ต่อจากกรองนี้ก็สวมกลับเข้ามานะคะพอใส่เสร็จแล้ว คอล่างเห็นไหมคะ นาเรียกลิ้นเร่งค่ะ ก็คลายแคมท่อยาง คอนี้ออกคลายแคมออกมาก็จะเจอปากลิ้นเร่งนะคะ ตัวนี้ใส่รหัสตัว HB ค่ะ อุปกรณ์เขาออกแบบมาแล้วก็คือ ขนาดเท่ากับปากนะคะ แล้วก็ไม่โดนลิ้นปีกนะคะ แล้วก็สวมกลับค่ะ แล้วก็รัดแคมแค่นี้เองนะคะ อุปกรณ์ไม่หมุนค่ะ มันเลยไม่มีเสื่อมสภาพนะคะ แล้วก็ไม่มีหมดอายุนะคะ ใช้ไปยาวนานนะพี่นะหนูเน้นแค่เรื่องไส้กรองอากาศแค่นั้นเอง
ครับ
เป่าเปลี่ยนตามระยะเนาะไส้กรองนะคะ แต่ถ้าเวลาไม่ใช่ช่วงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แต่เราจะไปต่างจังหวัดเงี้ยเอาออกมาเคาะมาเป่าหน่อยเนาะ เผื่อเศษฝุ่นเศษหิน อันนี้คือหัวใจสำคัญนะคะ ติด P-SAVE ไปก็ช่วยให้อากาศมันผ่าน และมีกำลังเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ปกติท่อมันโล่งๆตรงๆเนาะ
อ่า
แต่ตัวนี้มันจะช่วยจัดเรียงอากาศและช่วยเพิ่มกำลังนะพี่นะ
ครับ
รถทีนี้มันจะลื่นไหลเองได้
จะดีขึ้นนะ
รถมันจะไหลเองได้แล้วทีเนี้ย มันจะลดการกดคันเร่งนะคะ แล้วก็ลดการใช้รอบ แต่ว่ารถไหลดีมีกำลังขึ้นนะ
ปกติมารอรอบอยู่แต่วันนี้คุยกับน้องเขาไปแล้ว
ใช่ใช่
เดี๋ยวลองดูมันก็น่าจะดี
มีปัญหาหมด พอติดแล้วเดี๋ยวมันจะได้ลดการกดการแตะนะคะ รถจะได้ไหลเองได้ จะได้ประหยัดน้ำมันนะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะแค่นี้เองนะคะ โปรตอนจ้ะ Persona P-SAVE จ้ะสำนักงานใหญ่ ซื้อไปใส่เองได้ค่ะ ถ้าลูกค้าจะรุ่นนี้อยู่ก็ซื้อไปใส่เองได้นะคะ สนใจรุ่นไหนก็ทักไปหาแอดมินเลย ถ้ามีคลิปหรือมีภาพเดี๋ยวแอดมินก็จะส่งให้ชมนะคะ ถ้าไม่ได้อยู่ใกล้ๆสาขาก็ซื้อไปใส่เองได้ เพราะมันแค่บีบสวมนะคะ เดี๋ยวพี่ลองเข้าตัวดีนะคะ เดินหน้าตรงไปสุดห้องเช่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าตัวถอยด้วยยังไม่แตะคันเร่งนะพี่นะ ปล่อยเขาไหลเองก่อน
นะลองดูนะ
จ้า ลูกค้าจากหนองนกไข่สามพราน นะคะ ติดตามเพจมานานแล้วอันนี้เราติด อะไรนะ Proton Persona 1.6 ใส่2ตัวหน้าเครื่องค่ะ เป็นออโต้ค่ะ ให้ลูกค้า test นะคะ เดินหน้าถอยหลัง อันนี้ยังไม่แตะคันเร่งนะคะ ออโต้มันไหลอยู่แล้วแต่ไหลยังไงแล้วมันไหลเร็วกว่าเดิม
โอเคเดี๋ยวลองทางไกลดูก่อน
เนี่ยเข้าเกียร์ถอยแล้วไหลเร็วกว่าเดิมไหม
ดีเดี๋ยวก็ลองจะลองวิ่งเส้นนอกทางไกลก็จะรู้นะว่ามัน
ก็อย่าลืมที่หนูบอกว่าแตะปล่อยแตะปล่อยนะพี่นะ
ยังไง
แล้วก็เวลาขึ้นเขาก็เหยียบเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวรถมันขึ้นเอง รถมันจะขึ้นเองเนาะ
เดี๋ยวไปทดลองแล้วจะบอกในกลุ่มด้วยว่าเออโอเคนะทำตัวนี้มาแล้วนะแต่ได้ผลยังไง
เบรกดีขึ้นอย่าลืมนะพี่กดบางๆก็เบรกแล้วลองออกตัวดูได้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ให้ลองกดคันเร่งแล้วค่ะ ทีนี้มันจะไปตามเท้าที่เรากดแล้วปกติมันจะดึงมันจะอืดนะคะ รอบมันจะได้มาไว หายอืดหายตื้อ